กอร์ดอนมักจะลากรถด่วนขบวนใหญ่ เขาภูมิใจที่เห็นหัวรถจักรเดียวที่แข็งแรงพอจะทำอย่างนั้นได้ เหมือนกับเป็นคนสำคัญเหมือนผู้ควบคุมอ้วนและกอร์ดอนรู้ว่าเขาไปได้ไกลแค่ไหน เร็วเข้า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 เขาพูดชึกชักชึกชักชึกชักรถพ่วงพูด ในไม่ช้า กอร์ดอนก็เห็นอุโมงค์ที่ซึ่งเฮนรี่ถูกทิ้งให้เปลี่ยวเหงา แย่จริงเฮนรี่พูด ทำไมฉันถึงได้ห่วงว่าฝนจะทำให้สีน่ารักของฉันเสียหายนะผู้ควบคุมอ้วนไม่มีทางยกโทษให้ฉันออกไปแน่ฉันจะปูนใส่เฮนรี่กอร์ดอนพูด เขาเกือบไปถึงตอนที่ แล้วกอร์ดอนก็แล่นช้าลงช้าลงท่ามกลางกลุ่มไอน้ำ คนขับหยุดรถไฟ เกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ยกอร์ดอนถาม ผมรู้สึกอ่อนแอเหลือเกิน safety valve ของนายเสียหายคนขับพูด นายลากรถไฟอีกไม่ได้แล้วโอ้แย่แล้วกอร์ดอนพูดเรากำลังไปได้ดีทีเดียวแล้วดูสิเฮนรี่ก็หัวเราะใส่ฉันด้วย ทุกคนมาดูกอร์ดอน เฮ้ ผู้ควบคุมอ้วนพูด ฉันไม่เคยชอบหัวรถจักรใหญ่เลยเสียอยู่เรื่อยส่งหัวรถใหม่มาให้ฉันเลย ในขณะที่พนักงานไปหาหัวรถจักรใหม่ กอร์ดอนก็มีแรงแค่ลากตัวเองไปหลบข้างทาง ตอนนี้ก็มีเป็นหัวรถจักรเดียวที่เหลืออยู่ผมจะลองไปดูก็แล้วกันเขาพูด เฮ้อ กอร์ดอนพูดไม่มีประโยชน์หรอก Edward ดันรถไฟไม่ได้หรอก แต่ Edward ก็ดันดันดันแล้วก็ดัน แต่รถพ่วงหนักก็ไม่ขยับ